Oh, hell no, man. What the fuck, man?
เอด้ามากินข้าวลูก
ค่ะแม่
นั่งเลยทำไมออกมาจากห้องช้าจังทำอะไรอยู่คุยกับเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าแม่ ไม่ได้คุย
แม่จะเชื่อแล้วกันนะ
โอเคค่ะแม่
Trust me โอเคแม่ trust you
นี่พวกแกพวกแก ดูดิ คนนี้อ่ะโคตรหล่อเลยอ่ะ แล้วโคตรน่ารักอ่ะ
จริงเหรอเธอรู้จักเขาดีหรือยังเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ไม่หรอก
เฮ้ยแต่ว่าเขาหล่อนะลองคุยคบกันก่อนไหม
เออเราว่าก็ดีนะดูดิ โคตรหล่อ
หล่อมากหล่อสวย
มันจะดีเหรอ
มากอ่ะ ใช่ไหมโคตรหล่อเลยเห็นไหม
มันจะดีเหรอ
ก็ดีนะลองดูสักตั้งไหม
เอาแล้วแต่เธอแล้วกันถ้าเสียใจขึ้นมาเราไม่ช่วยนะ
เงียบเงียบเงียบค่ะครูมาแล้วยังนั่งคุยกันอีกวันนี้ค่ะครูเนี่ยจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ว่าเพศชายและเพศหญิงเนี่ยเราโดนได้หมด บางทีผู้หญิงที่อาจโดนเนี่ยคนที่มาล่วงละเมิดเราอะอาจจะเป็นทอมก็ได้ใครจะไปรู้อะทีนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่หนักขนาดนั้น แต่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยระวังเรื่องด้านสื่อและโซเชียล บางทีคนที่เราคุยอยู่อาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ เพราะงั้นระวังกันไว้นะคะนักเรียน
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass up.
เฮ้ย นี่มันโปรไฟล์เองอ้วนนี่หว่า หรือจะโดนเหลี่ยมวะ
หากเราพบเจอเหตุการณ์ที่มีความคล้ายคลึงกับในวิดีโอ ให้หาอาวุธหรือพยายามดิ้นออกจากตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด เมื่อเราดิ้นออกมาได้แล้วนั้น ให้พยายามหาคนใกล้ตัวที่ดูน่าเชื่อถือ และแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเราได้ชั่วคราว
ไปแฟนก็ทะเลาะกันอะพี่คือผมแค่มาล้อเขา
หากเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือเป็นผู้ที่ต้องปกป้องผู้เสียหายอยู่นั้น ไม่ควรเชื่อใจอย่างง่ายดายและถามไถ่อยู่เสมอว่าข้อมูลจริงหรือไม่
ใช่แฟนหนูไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยพูดดีๆดิมานี่เดี๋ยวนี้เลยมา
หากเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือเป็นผู้ที่ต้องปกป้องผู้เสียหายอยู่นั้น พยายามล็อกตัวคนร้ายหรือจับดักไว้ไม่ให้หนีไปได้ หากไม่สามารถควบคุมได้ตัวคนเดียว ควรขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง
ครับช่วยมาทางนี้หน่อยครับ เดี๋ยวคุณช่วยโทรหาน้องผู้ปกครองน้องคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
หากเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือเป็นผู้ปกป้องผู้เสียหายอยู่นั้น ให้พยายามติดต่อผู้ปกครองหรือคนรู้จักของผู้เสียหาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ว่า คุณเนี่ยอ้างว่าเป็นแฟนน้องเขาเหรอครับ
พาตัวคนร้ายไปสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด หรืออาจโทรตามตำรวจมาจับกุมตัวคนร้ายไปค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
แม่จะดูแลให้ดีกว่านี้นะ